ทุกคนคะวันนี้ปรินเตอร์พี่ไม่สามารถทำงานได้อีก เนื่องจากมีปัญหานะคะ เศร้าใจ วิธีการแก้ไขปัญหาของพี่นะคะ ที่พี่ได้เรียนรู้มาจากการที่พบปัญหาก็คือมีเครื่องหมายตกใจตรงนี้ แล้วก็มีแสงตรงนี้นะคะ วิธีการแก้ไขปัญหาก็คือ ให้กดปุ่มเครื่องหมายปิดเปิดค้างไว้นะคะ แล้วก็รวมถึงกดเครื่องหมายกากบาทต่อกัน 4 ครั้งนะคะ อย่าเว้นวรรคแล้วก็ Copy สียกมือขึ้นนะคะ รอเวลาประมาณ 5 วินาทีนะคะ ดังนั้นปรินเตอร์ก็กลับมาทำงานได้เป็นปกติแล้ว พี่ดีใจมากเลย เย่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 ตอนนี้นะคะปรินเตอร์เขาก็มีการ connecting แล้วก็จะมีการ print test ของเขาอัตโนมัตินะคะ หลังจากที่พี่ได้แก้ปัญหาได้เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครมีปัญหานี้ลองไปแก้ไขดูนะคะ ขอบพระคุณมากเลย อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ ผู้หญิงซ่อมคอมและปรินเตอร์ด้วยตนเอง